ดีมาก
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ของพี่ดิ้งจะมีผ้าขาวม้าแล้วก็มีผ้าขาวม้าหมักโคลนนะคะอันนั้นเป็นเป็นงานที่ดิ้งเอาไปเก็บนะคะกองนี้จะเป็นงานทอมือเป็นผ้าฝ้ายทอมือแท้นะคะอันเนี้ยจะเป็นผ้าขาวม้าหมักโคลนนะทอโรงงานนะคะผ้าขาวม้าหมักโคลนทอโรงงานเย็บขอบเรียบร้อยนะคะทุกคน
ดู มาดูขายผ้านะครับ
อันนี้ขายผืนจักบาทเนาะขายซ้ำกันก็แล้วกันค่ะ
อืมขายเท่ากันเลย
ขายเท่ากันเลยขายเหมือนกันเลยนะคะ นะจริงๆแล้วอันเนี้ยงานนี้มันต้องอัพราคาขึ้นไปอีกสักยี่สิบบาท
โอเคไหม
วันนี้เราเอามาสิบ สิบห้าผืนนะคะมีแค่นี้เองนะ งานขาวม้าหมักโคลนนะคะมีสิบห้าผืนนะคะเป็นผ้าทอโรงงานนะคะเป็นผ้าทอโรงงานนะ มีพี่คนนึงอ่ะเขาอยากได้นะคะพี่ทิศตอนนี้อ่าน อ่านแชทน้องหรือยังเนาะ
ยูก็เอาตัวนี้ออกสิส่งฟรี
มีลูกค้าเก่าแม่สา
ส่งฟรีเขาจะส่งแล้ว
ให้เอามาให้อะค่ะนี่
อ๋อ
ผืนละสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีเหมือนกันรับห้าผืน
ทำไมต้อง ให้พี่อูก่อนจะส่ง
หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะคะ
โอนให้เงินไง
เอ
ลืมเลย่
อคุณอัมพวันรับสองผืนขอบคุณค่ะ พี่อัมพวันรับอันไหนเอ่ย
รับแบบไหน
พี่พอลลี่เอาสีไหนพี่เน่งสวัสดีค่ะพี่สาลี่สวัสดีค่ะพี่เน่งพี่พอลลี่พี่สา พี่สาลี่นะคะ เออเดี๋ยวนะ พี่ธีรวัฒน์สวัสดีค่ะเสียดายจังซื้อผ้าไปแล้วซื้ออีกซื้ออีกไอ้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ต้องอ่านเม้นต์ก่อน พี่โอเยอรมันสวัสดีค่ะ พี่อาทิตย์สวัสดีค่ะดิ้งดูในเพจดิ้งดูในไหน
ดูทั้งสองอันเลย
พี่อัมพวันมาเขียวสองผืนพี่อัมพวันเอาทอมือหรือเอาเอาหมักโคนคะ แม่เห็นลายผมยังเห็นแล้วจ้าพี่ธีรวัฒน์น้องจัดให้แล้วแพ็คแล้วค่ะ พี่อัมพวันมาเขียวสองผืนเอาทอมือหรือเปล่าเอ่ย ธนาคารแม่มีแต่ให้ลูก พี่หนุ่ยจักรพงศ์มาเหรอคะสวัสดีค่ะ อ๋อเป็นพี่จักรพงศ์เพียรศิลป์
หมักโคนหนึ่ง
อืม
ในเพจไม่เห็นยัง
เดี๋ยวนะหมักโคนหนึ่งพี่สุนันท์
ทักแชทเพจเป็นไหม
เดี๋ยวดิ้งไปสอน
ไม่ตอบ
กางเกงสวยจังค่ะขอบคุณค่ะพี่เรนู
เมินทำไม
หืม
สุนันท์
ถามอะ
มา
ทักแชทเพจทัก
สุนันท์
ตรงไหน ไม่สอนตรงไหน ไม่ตอบยังไง
อืม
ตัวออกมา
กด
หมักโคนหนึ่ง
แล้วก็พิมพ์จุดไปเอาไม่พิมพ์ยากแล้วก็ส่ง อืมทักแบบนี้แหละถ้ามีคนเอาอะ โอเคเนาะ
อือฮึ
ในเพจ
จ้าพี่อัมพวันแดงหมักโคนกับทอมือเขียวพี่รัชนีอ่อนเรืองนะคะ
แม่จัดให้คนในเพจยัง
คนในเพจคือสุนันท์
ใช่ใช่
พี่รัชนีอ่อนเรืองแดงหมักโคนหนึ่งแล้วก็เขียว
พี่เพ็ญศรีรับห้าผืนค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาละเอาแล้วต้องช่วยแม่แล้วนะ พี่อัมพวัน เออของใครนะแดงหมักโคนหนึ่ง พี่รัชนีอ่อนเรือง อย่างละผืนนะคะพี่อัมพวันนะหนูจัดให้หนูขออนุญาตเลือกสีให้พี่เลยพี่อัมพวัน <laughs> ขออนุญาตเลือกสีชมพูให้พี่นะอันนี้อันนี้ทอมือค่ะ
ของใครบ้างไม่มีแม่เขียนหมดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขียนสิ กำลังจำอยู่เนี่ยในสมองด้วย
เขียนแบบสติกเกอร์
กรรไกรไปไกลๆแม่ก่อนเดี๋ยวมันแทงผ้าพี่รัชนีอ่อนเรือง ดิ้งไปหาสติกเกอร์มาไป
สติกเกอร์หมด
อืม ที่โต๊ะนู่นน่ะใกล้ๆโอท็อปนู่น
เป็นสติกเกอร์บอ
รัชนีอ่อนเรืองสองผืนนะ แล้วก็พี่อัมพวันมาเขียว เดี๋ยวนะคะทางเพจเดี๋ยวไล่อ่านเม้นต์นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน
สติกเกอร์อะไรแพงวะ
เออ
วันนี้เป็นสินค้าของพี่ดิ้งนะคะเอ่อ น้องตั้มสวัสดีค่ะป้ารับป้าเพนสี
ใช่ไหม
มีแต่อันใหญ่แม่
อืม
มันเหลือแต่อันใหญ่เลย
เดี๋ยวนะหาสิลูก
มาแล้วนะ ซื้อมาใหม่แล้วเหรอ
ห้าผืน
ถามพ่อได้
เออเดี๋ยวนะต้องเช็คก่อนว่าใครรับอะไรบ้าง
อันสติกเกอร์ลอยระเบิดระเบิด
สักครู่นะคะแม่ประนอมสวัสดีค่ะ
เห็นแต่อันใหญ่
พี่เอาสองผืนจากผ้าขาวม้า
มันมีแท็ก
พี่ เออ ใช่อ่ะพี่ พี วี เอส ดูลายแดงหมักโคนอีกหนึ่ง เดี๋ยวจะปูเดี๋ยวหนูหาให้ <laughs> พี่อัมพวันมาเขียวอย่างละผืน เอ่อ เนี่ยติดผิดละ อัมพวันมาเขียวอันนี้ชมพูกับนี้ อัมพวันมาเขียวอย่างละผืนเอ่อแล้วก็ใครนะ ทีนี้พี่รัชนีอ่อนเรือง พระสีคำมักโคนดิ้งหมักโคนพระสีห้าผืน รัชนีอ่อนเรืองเดี๋ยวหาอ่านก่อนนะอ่อนอ่านก่อนเด้อ แดงหมักโคนหนึ่งทอมือเขียวหนึ่งอ่ะ รัชนีอ่อนเรืองแดงหมักโคนหนึ่ง
ห้าอันนี้ของ
แม่เพ็ญศรี เปลี่ยนนามสกุลโยธยานนท์ โยธยานนท์
พี่จุรีรัตน์แดงหมักโคลนหนึ่งผืน
จ้า อันนี้ห้าผืน
อืม
สามสี่ห้า เดี๋ยวเคลียร์ไว้ก่อนนะไม่ครบอ่ะ อันนี้ไปกองไว้นู่นก็ได้ไป นี่วิธีพับง่ายมากเลยลูก นี่ นี่
อันนี้มันอื่นไหม
นี่วิธีพับนะง่ายมากเลยลูก แดงหมักโคนหนึ่งนะเดี๋ยวนะรัชนีอ่อนเรืองคือ แดงหมักโคนแล้วก็ทอมือเขียวนะคะเดี๋ยวแม่จัดให้นะ ใส่แล้วทอมือเขียวแม่
อืมอืม
เกิดอะไร
เอา
อะไรโอ้โอ้
โทรศัพท์ตกอะสิ
ก็บอกมันจะ เสื้อแม่
อืม
นี่ ล้นร่วง
ใครนะ ท็อป ท็อป
พี่จุรีรัตน์แดงหมักโคลนหนึ่งใน
ในไหนลูก
เพจเพจเฟซ
ทักไปยัง
ยัง
เดี๋ยวหนูดู
แม่ขอดูชุดน้องสดิ้งหน่อยพี่
ไม่ได้ขายนะคะ เอฟ ซี ส่งมา
แดงมาคนหนึ่งจุรีรัตน์ จุรีรัตน์ เขียนนามสกุลจึงสิบ่ถือ เอาหายไปไหนล่ะ
พี่สุนันท์ใน Facebook ด้วยนะ
จดแล้ว
เหรอ
ใช่จัดให้แล้วไปดูสิ
สุนันท์นะ ทำไมเห็นแค่สี่คน มีพี่รัชนีแล้วก็ปู่ยูไนเต็ดแล้วก็พี่อัมพวันแล้วก็พี่เพ็ญศรี เห็นสี่คน
เดี๋ยวนะ จุรีรัตน์ตาเอี่ยมแดงหมักโคนหนึ่ง อ่ะ แล้วก็มีใครอีกนะ
เดี๋ยวคนนี้ไปเอาเอง
เอ่อ สุนันท์ แม่เขียนชื่อในกระดาษแต่ยังไม่จัดให้
ใช่ เดี๋ยวมันหมดอีก
สุนันท์เทียนน้อย พี่เข้าสีแล้วนะ
ไม่เลือกสีอ่ะ
อ๋อ หมักโคนหนึ่งผืน ต้องวางที่กว้างๆเลย ขออนุญาตจัดให้เลยนะคะ
มันคะสีมามันเลือกสีไม่ได้แต่เลือกคนได้นะ
แต่ว่าถ้าใครเอาหลายผืนน่ะเดี๋ยวคะให้ แล้วก็มีใครอีกอะลูก ตอนนี้นะคะทุกคน แม่สาจัดให้เป็นปู่ยูไนเต็ดหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็พี่อัมพวันมาเขียวนะ พี่อัมพวันมาเขียวสองผืนนะคะ พี่สุนันท์หนึ่งผืน ผ้าหมักโคนหนึ่งผืนนะคะ พี่รัชนีอ่อนเรืองสองผืน ป้าเพ็ญศรีห้าผืน แล้วก็พี่ จุรีรัตน์นะคะ แดงหนึ่งผืน แล้วมีใครอีกไหมคะ มีใครอีกไหมเอ่ย พี่อำไพสวัสดีค่ะ วันนี้ขายสินค้าให้ดิ้งค่ะ พี่นันนงสวัสดีค่ะ พี่มารีจีนนุ่นสวัสดีค่ะ เออช่วยแม่อ่านเม้นต์หน่อยลูก มีใครอีกไหม
ดูอยู่หาอยู่
ขายดีปังๆขอบคุณค่ะ คุณนกหนูพิษสวัสดีค่ะ พี่ทิศอยู่ไหนเนาะ พี่ทิศหนูเอาผ้ามาแล้ว พี่กันสวัสดีค่ะ
คุณ คุณปู่เพิ่มแดงหมักโคลนอีกหนึ่งผืน
จ้าปู่เพิ่มแดงหมักโคนอีกหนึ่งผืน อันดิ้ง อันนี้ของปู่อยู่ในเต็ดอะผืนแรกจะเป็นสีเขียวลูก นี่นะคะ ผ้าผ้าหมักโคนนะคะขาวม้าหมักโคนนี่ก็ผืนใหญ่นะ นี่เลย ผืนใหญ่นะคะ เป็นไซส์เท่ากัน ไม่ได้วัดอ่ะ น่าจะ น่าจะกว้างหนึ่งเมตรเลยแหละ หน้าน่าจะกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ราคาสองร้อยยี่สิบบาทฟรีค่าส่งนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทฟรีค่าส่งนะ
มีแต่คนถามหาชุดหนูอะชุดหนูพี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ใส่งานน้อง
ชุดหนูเป็นพี่เจี๊ยบส่งมาให้ค่ะ
ส่งมาให้ใส่งานน้องค่ะ
ค่ะ ชุดของหนูเป็นพี่เจี๊ยบส่งมาให้ เป็น เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ
สวัสดีครับสดหรือเทปเก่า
เอ่อคุณพระประธานพรนมัสการค่ะใช่ไหม
ตอนนี้ไลฟ์สดนะคะ
ใครเอ่ย
แล้วก็พี่คุณพระนั่นแหละถามว่าสดหรือว่าเทปเก่าตอนเนี้ย
สดจ้า
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
สดนะคะ เย่เย่ได้แล้วสองผืนปูมันน้อยไปอ่ะ เอาอีก
เอาอีกสักห้าผืน
<laughs> ห้าผืนหนึ่งพันบาทนะคะ ห้าผืนหนึ่งพันบาท ฟรีค่าส่งเหมือนกันพี่รุ่งนภาสวัสดีค่ะ
ส่งฟรีเด้อ
เรียวมีสวัสดีค่ะ เอ่อ พี่เสือสวัสดีค่ะ พี่เสือพี่รอน พี่เสือ พี่เอาผ้าขาวม้าไปนุ่งหน่อยไหม พี่นุ่งได้นะ พี่เอาผ้าขาวม้าไปนุ่งนี่ผืนใหญ่ด้วย
โชว์สีเหลือง
เนี่ย พี่ไปสิสงกรานต์ไปเที่ยว ไปลอยน้ำโขง ไปไหม ไปเล่นน้ำโขงกับหนูไหม ด้าน
แม่
สงกรานต์อ่ะพาเด็กๆไปไปเล่นหาด
พี่อัมพวันบอกว่าพี่อยากดูชุดกระโปรงให้น้องสดิ้งใส่
ได้เลยค่ะ
ทักไลน์มาได้ค่ะ
<laughs> แหมพี่ดิ้งบอกทักไลน์มาค่ะพี่อมพวัน
ทักไลน์แม่ค่ะ
ผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่นะ เนี่ยนะ ใกล้สงกรานต์แล้ว ใส่คนเดียว ขอบคุณค่ะปู่ เอ่อ
ชุดน้องราคาเท่าไหร่คะ ไม่ได้ขายนะคะ
พี่ดาวินสวัสดีค่ะ ฮะ ใช้ผ้าเช็ดตัวกระโจมอกโท พี่มันจะไปหนุกอะไร สงกรานต์นะนู่นหนูไปหาดมโนพิรมมาค่ะ
หาดมโนรม
หาดมโนรม หาดมโนรม พี่เจเจสวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อเช้าป้าถอนมาหาหนูแต่เช้าเลย แต่เช้าของหนูก็คือแปดโมงนะ สำหรับป้าถอนคือสายแล้ว เช้าของหนูคือแปดโมงเมื่อไรหนูนอนดึกอะ <laughs> พี่รุ่นสวัสดีค่ะ
พี่ออน
ใครเอาอะไร
พี่ออนนงถามว่ามีสีฟ้าไหมคะ
เอ่อ สีฟ้านะคะ เดี๋ยวนะ อยู่ในไหนลูก อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ใน
เพจ
อยู่ในเพจนะคะ ขอดูลายเล็กๆมีไหมคะ จ้า ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวนะ อ่านเม้นแป๊บนึง มีชุดว่ายน้ำไหมคะ จะเดินทะเลโถพี่อำไพก็ มีมะม่วงดองขายไหม <laughs> พี่หนุ่ย ไม่มี เดี๋ยวเถอะ น้องดิ้งขายอะไรเนาะ เนี่ยแหละค่ะพี่
ขายผ้าขาวม้าถุงเท้าแล้วก็เบาะนะคะ
อืม พี่ออนอนงสิงห์ชัยนะคะ ขอดูลายเล็กๆ แล้วก็ เอ่อ สีฟ้ามีไหม ไซส์นะคะ ผ้ายาวสองเมตรค่ะ ผ้ายาวสองเมตรนะคะ กว้างน่าจะหนึ่งเมตรนะ ไซส์น่าจะเท่าผ้าถุงแม่สานะคะ อันนี้เขาเย็บขอบเย็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะ เห็นไหมเอ่ย ในจอเห็นไหมลูกขึ้นไหม
ขึ้นเต็มเลย
ขอบอะขอบเย็บนะขอบเย็บนะนี่ไงแม่ให้ลูกค้าดูขอบเย็บ นี่นะคะ เย็บชายเย็บขอบอะไรให้เรียบร้อย เอาผืนนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรผืนไหนไม่เรียบร้อยเอาให้ปู่อยู่ในเต็ด <laughs> โทษโทษโทษ แค่ไม่สวยตรงนี้หน่อยเดียวแต่เขาเขาเย็บเขาเย็บนั้นเย็บเรียบร้อยนะไม่หลุดไม่ลุ่ย
นาโอมิเอาไข่หนึ่งแผงค่ะ
นะ อุ้ย พี่เดี๋ยวเถอะอันนี้หนูก็ขายนะขายให้ดิ้งค่ะเดี๋ยว
วันนี้ไม่ได้ขายผ้าถุงผ้าคลุมไหล่นะตอนเช้าขายเป็นอันนี้ก่อนทั้งวันเลย
วันนี้ ขายของให้ดิ้งหมดก่อนพี่
ขายทั้งวันเลยนะวันนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะผ้ายาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะผ้ายาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรคาดว่านะ
ผมเมื่อคืนส่งวันไหนคะ
ผมเมื่อคืนส่งวันนี้ค่ะพ่อกำลังแพ็คอยู่จ้ะพี่ก้อย
กำลังแพ็คอยู่นะคะข้างนอกมันเยอะค่ะมันผืนใหญ่ใช่
ใช่ชื่อพี่ก้อยไหมนะเริ่มแพ็คแล้วค่ะแพ็คอยู่ข้างนอกนะ
ใช่ใช่กอยลี่ก้อยลี่
เดี๋ยวนะปู่บอกเอามาเอามา
เอาอะไร
<laughs> ขอบคุณค่ะนี่ไง
ตัวที่แม่ใส่อะเหรอ
โอ้ยลูกค้าจะเอาสีอะไรนะพี่ออนอนงบอกสีฟ้ามีไหม
ผ้าขาวม้ายาวกี่เมตรเขาถาม
ผ้าขาวม้ายาวสองเมตรจ้า พี่ออนอนงสีฟ้านะคะ สีฟ้ามีอยู่ผืนเดียว เนี่ยค่ะ สีฟ้ามีผืนเดียวค่ะมันจะมีอีกผืนนึงแต่มันมีตำหนิอะค่ะ มันมีตำหนิเดี๋ยวหนูให้ดูเป็นงานหมักโคลนนะคะ พริ้วมากอะนุ่มลื่นพริ้ว สวย อ๋อผืนนี้เขาไม่เย็บขอบเพราะว่ามันจะเป็นขอบงานขอบทอค่ะผืนนี้ไม่เย็บขอบนะคะสีฟ้านะ เขาทอทอผ้าหน้านี้มาเลย ผืนนี้ก็เลยไม่ได้เย็บขอบ นี่ค่ะ
ตัวนี้ของปู่เนาะ
เป็นงานขอบทอ พี่ออนอนงมันมีอยู่ผืนเดียวนะ แต่ว่ามันจะมีผืนหนึ่ง มันมีรูค่ะไม่ใช่โดนัทแต่มีรู อ่ะพี่อยากเอาไปตัดเสื้อจ้า แน่นอนลูกค้าหนูเอาไปตัดเสื้อนะคะแล้วเป็นเป็นเสื้อหมักโคลนและผ้ามันสวยมากนะคะตัดเสื้อแบบไม่ต้องอัดผ้ากาวนะ งามเย็นผืนนี้นะคะเอ่อผืนนี้แม่สาขายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมันมีรูตรงนี้ค่ะนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นของลูกแม่สาจะขายให้ได้นะ
ขอคนรับได้ไง
ขอคนรับได้นะคะ ซื้อมาให้ลูกอะเมื่อวานไปเลือกผ้าแล้วดูไม่ดีค่ะทีนี้ก็ต้องขายออกให้ลูกอะนะ
ลุงเสือ
เนี่ยค่ะหนูจะขายร้อยแปดสิบนะคะผืนนี้นะมันมีรู ไม่ใช่โดนัทนะ <laughs> เห็นรูไหม เห็นรูไหมคะ นี่นะมันเล็กมากแต่ว่ามันอยู่ตรงชายค่ะ
ลุงเสือเอาสีฟ้าเหรอ
พี่เสือสีฟ้าเหรอ
ใช่เมื่ออ่านมาเข้าตัวเข้าใจผิด
นี่เห็นไหมคะเห็นรูไหม เนี่ยมันเล็กมากแต่ว่ามันอยู่ตรงชายแล้วแหละ เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงชายแล้ว พี่เสือคะ สีฟ้ามีพี่คนหนึ่งที่แอสเซมาสเตสวัสดีค่ะมีพี่คนหนึ่งในเพจอ่ะ เขารับแม่ชมพู่ขอดูหลายๆสีจ้า รอรอรออีกสักแป๊บค่ะเพิ่งมาเพิ่งมา
พี่ทิชูขอมุเอ้ยขอดูสีม่วง
ถ้ามีสีฟ้าขอห้าว้าว
พี่ภูผารับที่มีรู
พี่ภูผารับมีรูน่ารักมากเลยทุกคน
แม่อย่าลืมนะเขียนราคาไว้เดี๋ยวลืม
พี่เสือ พี่เสือหลังไม่เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ใหม่
เออแอดมินเปลี่ยนแอดมินแล้วไม่ได้ปักลายนะจ๊ะลืมปัก
อ่ะดิ้งดิ้งพับพับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ค้าง
ขอบคุณพี่ภูผานะ
ปักลายเป็นไหม
พี่เสือน้องเอาให้เอาให้ลูกค้าในเพจก่อนนะคะเดี๋ยวโถเอ้ยถ้ารู้ว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวหนูเอามาเป็นตันเลย
ปักลายจ้า
เคน่ารักมากขอบคุณค่ะถ้าเป็นคนอื่นหนูก็ไม่กล้าหรอก
หืมก็พิมพ์แล้วก็ปักลายไง
เออพี่ภูผาเก้าสีม่วงมีไหมครับน่าจะมีค่ะเดี๋ยวแม่สาหานะแต่ว่าจะเป็นผ้าทีนี้น่าจะเป็นผ้าฝ้ายฝ้ายทอมือนะคะภูผา
อะไร เดี๋ยวพับที่ถู ตัวนี้มันเย็บติดกันเหรอ
ภูผาเดี๋ยวนะเก้าทำไมอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยกรรไกรตัดลูกคือแบบว่าเขาเวลาเขาเย็บแล้วเขาลากลากฝ้ายในจักรเขาไม่ได้ตัดไงลูก
ไม่ใช่หรอก
มันไม่ใช่งานยากเลยเนี่ย
เอาออก
เนี่ย อ่ะของพี่ภูผานะภูผาเก้าเอา
ทักทักด้วยนะ
สติ๊กเกอร์หมด
ทักพี่ภูผาได้ไหมพี่ภูผาใน inbox ไง
ในเฟซ
ในเฟซน่ะ
แม่ออนงรอสีฟ้าค่ะรอไหมคะได้ผืนนึงอะค่ะแม่ออนอนงพี่เอาแม่เอาเอาผืนอื่นบวกไปไหมคะจะมีงานมีงานทอมือด้วยนะคะ
ไหนพี่ภูผา
เอ้านี่ไง
ภูผาเก้าใช่ไหม
อืม
ใช่จ้ะภูผาเก้าแม่ออนอนงแม่เอาไหมคะผืนนี้รับไหมคะรับไหมมีอยู่ผืนเดียวจ้ะแล้วเอาเอาผืนอื่นปนไปก็ได้ค่ะทิชูไม่ตอบพี่เลยเดี๋ยวค่ะแม่สากำลังอ่านด้วยนะคะแล้วก็คือวันนี้แม่สาขายของให้ให้ให้ดิ้งกับน้องโอท็อปนะคะเขาหุ้นกันแล้วแม่สาเป็นคนที่ไลฟ์สดให้พยายามจะช่วยลูกหาตังค่ะน้องเป็นเด็กฝึกหัดนะคะกำลังกำลังฝึกก็เลยฉุกละหุกไปนิดนึงพี่อยากสั่งซื้อ
อืม ทำเป็นไหม ก็พิมพ์ไลน์ไง
สั่งในนี้เลยค่ะแล้วพี่ทักไลน์แม่สานะคะเดี๋ยวน้องตอบไลน์ค่ะ
อะไรมัน ต้อง อืม
พี่เคนนี่สวัสดีค่ะ
เขาไลน์เลย
ไลน์แม่
จะได้เราจะรู้แล้ว
ถ้าเขาทักไลน์คอยหรือว่าทักไลน์แม่
อ๋อทิชชู่ขอดูสีม่วงสองผืนได้เลยได้เลย
ถ้าเขาทักไลน์แม่บอก
ทิชชูถามว่าอยากสั่งซื้อได้จากช่องทางไหน
จ้าแม่ตอบไปแล้วค่ะ
อืม
อะไร
เอ่อ เอฟ ห้าหน้าไลฟ์พิมพ์คอมเมนต์หน้าไลฟ์เลยค่ะนะแล้วก็ไปทักไลน์นะคะทักไลน์แม่สานะคะแล้วพี่ดิ้งจะส่งเลขที่บัญชีของพี่ดิ้งให้ลูกค้าได้โอนนะคะโต๊ะผู้จีนสวัสดีค่ะพี่อรอนงรับไหมคะสีฟ้าตอนนี้เหลืออยู่นี่ค่ะปักลายให้แล้วนะคะปักลายแล้วจ้าพี่ทิชชู่ม่วงสองผืนนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ
คนสวยสนุกคนสวย
มีคนถามด้วยน้องข้างหลังใครคะ
น้องข้างหลังเหรอ
สดิ้งไงก็หนูไง
พี่ดิ้งค่ะพี่ดิ้งขอไลน์ค่ะพี่จุรีรัตน์พี่ไม่ต้องขอไลน์
ปักไลน์แล้วนะ
ลูกค้าที่อยู่ทางเพจร้านไม่ต้องขอไลน์นะคะ
ทัก
นะ
ทักแชทเพจไปแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราทักแชทเพจไปค่ะสีชมพูอ่อนสีโอรสสีเขียวอ่อนได้เลยค่ะถ้างั้นนะชมพูอ่อนใส่นอ ชมพูอ่อน ชมพูจะได้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นงานทอมือนะคะ นี่เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ งานผ้าฝ้ายทอมือเขาจะทอเส้นใหญ่นิดนึงค่ะ ชมพูจะเป็นผืนนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตนะคะ สีม่วง สีม่วงนะคะ พี่ทิชชู่นะ อีกสักแป๊บนะคะ ชมพูพี่รับไหมคะ ผืนนี้หนูจะได้จัดไปทีละผืนเลย
ชมพูน่ารักนะ
รับค่ะ
รับนะ อ่า ผืนที่สองอ่ะดิ้งพับ ค่อยๆพับไปเลย เดี๋ยวแม่จะเก็บให้พี่ออนอนงก่อน
ทักพี่ออนอนงยัง
สองแล้วนะ
อย่าลืมเด้อ
ทักแล้วรอบนึง
ออนอนงศรีชัย
ไอ้ทักครั้งเดียวก็ได้ถ้าจำได้นะคะถ้าไม่ได้ทักเดี๋ยวจะคิดเพิ่มอีกรอบ
เอ่อ ไหนเอ่ย สีอะไรบ้างนะ ชมพูอ่อน ผ้าขาวม้าจ้าพี่เจเจ โอรสแล้วก็เขียวอ่อนนะคะ
มันไม่ขึ้น
เขียวอ่อน เขียวอ่อนจะเป็นผืนนี้ค่ะ โอรสอ่ะ โอรสไม่มีค่ะ จะเป็นสีส้มค่ะ โอรสไม่มีนะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ
ตัวนี้ของพี่ออนอนงใช่ไหม
อืม เนี่ยค่ะ เขียวอ่อนจะเป็น จะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นเขียวตองนะ อันนี้จะเป็นสีส้มเข้มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าพี่รับนะคะ ตอนนี้พี่ได้สี่ผืน นี่ค่ะ เขียวอ่อนจะเป็นผืนนี้ค่ะ เป็นงานทอมือนะ เมื่อวานไม่ได้รับมาเยอะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เด็กสองคนมีตังกันคนละห้าพันทีนี้ก็เลยช่วยกันเอฟผ้ามาคนละสี่พัน
มีคนละหมื่นแต่ว่าไม่อยากลงเยอะ
ใช่ กลัวขายไม่ได้ เด็กอะค่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยขาย เขียวเป็นผืนนี้พี่รับไหมคะ เขียวเป็นผืนนี้นะคะ เอ่อ อ่อนกว่านี้ไม่มีจ้าพี่ เดี๋ยวนะ ผืนนี้คืออะไร เดี๋ยวหนูดูก่อน
สีชมพูนี่ไม่เขียนชื่อ
อ่ะ อันนี้เป็นเขียวแดงค่ะ อันนี้พี่พิมพ์เขียวหนึ่ง อันนี้พี่พิมพ์เขียวสองนะคะ พี่จะรับเขียวไหน เขียวหนึ่งหรือว่าเขียวสอง เขียวสองจะเป็นเขียวแดงค่ะ
พี่พอลลี่เอาสีส้มค่ะ
จ้า ได้เลยค่ะ พี่พอลลี่สีส้มกี่ผืนคะ มันมีอยู่สองสามผืนนี่แหละ เขียวสองจะเป็นเขียวแดงค่ะ จะเป็นนี้นะคะ พี่จะเอาเขียวหนึ่งหรือเขียวสอง เขียวหนึ่งที่พาดบ่าแม่นะคะ
ตัวไหนบ้างเนี่ย
เอ้า อะไรอะลูก มันบอกแบตเตอรี่มัน
เสียบไหมล่ะเนี่ย
ก็เสียบปลั๊กหลวมเหรอ อุ้ย
เว้ย
นั่นดับแล้ว ทำไมเสียบครัวปลั๊กหลวมอ่ะ
ไม่ได้เสียบนี่ไงอันนั้นมันปลั๊กไฟ
อ้าวเหรอ ประเทศไทย มีหน้าละมันหิว
มันแข็ง
อื้อหือ เสียบไม่เข้าเลย
พี่ที่ชูถามว่าไซส์เดียวกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เท่ากันหมดเลย
รับเขียวหนึ่งผืนพี่เจเจระวีวัน เจเจระวีวันรับเขียวหนึ่งผืน
ทักพี่เจเจด้วย
เจเจไหนลูก
ในเพจ
เอาเจเจในเพจไง
นี่ไงเจเจระวีวัน
ก็หมายถึงให้แอดนะทักให้เพื่อนนะทัก
อืม พี่เจนระวีวันขอบคุณค่ะพี่สิริวัล พี่พอลลี่สีส้มหนึ่งผืนนะคะ ทักพี่พอลลี่ด้วยนะลูก
ทักพี่พอลลี่ยัง